ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่นักชมคลิป ทั้งหลาย โดยทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ต่อแต่นี้ไป ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบ เนื่องจากเมื่อวานเราไม่ได้ลงคลิป เพราะเนื่องด้วยอากาศที่มันเย็น อากาศหนาวแล้วก็ลมแรง ลมอาจจะพัดไมค์เสียงดัง ก็จะทำให้การชมคลิปไร้อรรถรส ในการฟัง วันนี้คือตอนที่ สามสิบ จะ สามสิบ หรือจะตอนไหน มันก็เป็นแค่สตอรี่ หรือขั้นหรือตอน ที่วางไว้ สตอรี่คือเรื่องราว ของมนุษย์ บางคนเอาไปสร้างเป็นหนังเรื่องราวของตนเอง หรือจับเรื่องราวของคนอื่น มาเป็นหนังเป็นเรื่องราวแล้วถูกถ่ายทอด ออกมาให้คนได้ชม จะเป็นดีบ้าง หรือไม่ดีบ้าง ที่เราเห็นกัน ในสังคมของประเทศไทย มีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่เรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดออกมา เป็นหนังบ้าง เป็นละครบ้าง ก็ถูกถ่ายทอดออกมา จริงบ้างไม่จริงบ้าง อ้างอิงบ้าง แต่นั่นก็หมายความว่า สิ่งเหล่านั้นที่คุณได้กระทำไป ในบางครั้ง พวกเขาเหล่านั้นอาจสิ้นชีวิตไปแล้วเช่น เรื่องของ แม่นาคพระโขนง เราก็นำเอามาสร้างเป็นเรื่องราว ต่างๆ ถ่ายทอดออกมา จริงบ้างไม่จริงบ้าง บางคนถึงกับป่วย บางคนถึงกับเจ็บ แต่ก็หยุดการ กระทำของมนุษย์ไม่ได้ ของคนไม่ได้ เมื่อคุณจะถ่ายทอดเรื่องราวของคนใดคนหนึ่ง คุณก็ต้องขออนุญาต นั้นก็ใช่ แต่ถ้าเมื่อทำลงไปแล้ว มันเกิดความไม่ดีไม่งาม คุณก็ต้องหยุด เช่นยกตัวอย่าง ดาราบางคน แสดงเรื่องแม่นาคพระโขนง มีอาการของอุบัติเหตุก็มี แต่เราก็จะไม่พูดไป เรื่องราวของคนมีอยู่มากมายที่ถูกถ่ายทอดออกมา เช่นเรื่องราวของสงคราม ตั้งแต่ในอดีต อาจจะเป็นสงครามเย็นสงครามร้อน สงครามเอเชียบุรพา หรือสงครามไหนๆที่มันเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าเป็นการสูญเสีย แต่มีใครเล่าจะอยู่ในเหตุการณ์นั้น แล้วพวกเราก็นำมาสร้างเป็นประวัติศาสตร์ จริงบ้างไม่จริงบ้าง อย่างเช่นองค์พระนเรศวร จะมีใครสักคนบ้างที่รู้เรื่องราวจริงๆ แล้วนำแล้วเราก็นำมาถ่ายทอด เป็นเรื่องราวผูกความเจ็บแค้นกับประเทศต่างๆ คุณรู้จริงหรือไม่ที่นำเรื่องราวเหล่านี้มา ดังนั้นการถ่ายทอดออกมา คุณต้องรู้เรื่องราวจริงๆ หรือคุณต้องดูความละเอียดอ่อนของดวงจิตของมนุษย์ เมื่อคุณทำออกมาอย่างนี้อยู่บ่อยๆ แล้วชาวต่างชาติที่เขาเข้ามาในประเทศเราจะคิดอย่างไร อย่างเช่น เรามีเรื่องราวกับชาวพม่า นั่นเป็นสงครามที่ถูกผูกมัดด้วยความเจ็บปวด แล้วเราก็นำมาอยู่ตลอด นำมาสร้าง นำมาแปลง คุณรู้หรือไม่ว่าเรื่องราวพวกนี้ ชาวพม่าหรือชาวต่างด้าวที่เขามาอยู่บ้านเรา เขาจะคิดอย่างไร เขาจะอยู่ด้วยความอยู่รอดปลอดภัยไหม เขาจะคิดอยู่ตลอด นั่นคือคุณทำเรื่องราวต่างๆขึ้นมา อย่างเช่นหนังสงคราม พระอาจารย์ว่าให้งดทำได้ เพราะมันเป็นการกระทบต่อจิตใจของมนุษย์ หนังสงครามไม่มีความสำเร็จในการสร้าง เราขอบอกเลย เพราะเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่กระทบกับจิตใจของมนุษย์ ดังนั้นวันนี้การพูดหรือการเทศน์จะขอยกตัวอย่างการสร้างหนัง เช่น คุณจะเอาหนังเรื่องราวของคนบางคนมาทำ อย่างที่มันเป็นประเด็นอยู่ทุกวันนี้ ก็คือเรื่องราวที่อยู่บ้านกกอก ที่คุณจะนำมาสร้างเป็นหนัง นั่นหมายความว่า ดวงวิญญาณของใครบางคนที่สิ้นไป เขาอาจจะไม่อนุญาตให้คุณทำ อันนี้ขอฝากใครที่จะทำหนังก็ดี ทำเรื่องราวทำละครก็ดี ที่มันไปกระทบกับวิญญาณ ขอให้จบอยู่ในขบวนการยุติธรรมเท่านั้น อย่านำมาเหมือนนำเขามาประจาน เหมือนนำเขามาสร้างเรื่องราวใหม่ที่มันไม่จริง หนังหรือว่าละครหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆเรามีสมองเรามีปัญญา เราคิดเอาก็ได้เรื่องราวที่มันสร้างสรรค์ อย่างเช่น การสร้างหนังเกี่ยวกับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือโครงการพระพระราชดำริ ต่างๆหรือเรื่องราวของใครบางคนที่เขาไปทำคุณงามความดี ที่เขายังไม่สิ้นชีวิตอยู่ และเป็นการจดบันทึกให้แน่นอนว่าเขาทำอะไร คุณอย่าไปบิดเบียน บิดเบือนความจริง ขอทำเรื่องราวที่เกี่ยวกับเขาที่เขายังมีชีวิตอยู่ หรือว่าเน็ตไอดอลคนไหนที่มีคุณงามความดี เราก็ถ่ายทอดลงไป ในเรื่องราวนั้นในสตอรี่นั้นๆที่เขายังมีชีวิตอยู่และคุณก็ต้องขออนุญาตเขาด้วย อย่างเช่นเรื่องของแม่นาคพระโขนงอย่างนี้ แม่นาคพระโขนงถูกถ่ายทอดเป็นเรื่องราวต่างๆคนที่เกี่ยวข้องกับการทำหนังแม่นาคพระโขนง คุณทราย คุณใบเตย หรือคุณตีรัก ที่เป็นดารา เรา เมื่อได้ไปประสบพบเจอ ชีวิตของคนเหล่านั้น มันอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ วันนี้ขอฝากเรื่องราวของการถ่ายทอด คุณงามความดี ที่เป็นละคร ที่เป็นหนัง จอเงินจอแก้วก็ดีหรือเป็นละครสั้นก็ดี เราคิด คอนเทนต์หรือว่าคิดเรื่องราวจินตนาการ สร้างขึ้นมาเป็นเรื่องราวคุณงามความดี เรื่องผีเอ่ย เรื่องอาชญากรเอ่ยเรื่องสงครามเอ่ย พระอาจารย์ว่าเราควรงดได้แล้ว เพราะมันเป็นการถ่ายทอดออกมาถึงความรุนแรง เป็นการถ่ายทอด เรื่องผีผีสางสาง คุณยกเอาผีมาฆ่าคนมาให้คนกลัว หนังมีอยู่มากมายคิด ความคิดเรามีปัญญาเรามี ดังนั้นขอฝากความดี วันนี้ไว้ ขอให้คนดีทั้งหลายจงมีความสุข ขอความสุขจงมีอยู่คู่โลก วันนี้ขอฝากเรื่องราวต่างๆ ที่เราจะทำคอนเทนต์ก็ดี ที่เราจะทำหนังทำสตอรี่ก็ดี ขอให้คิดถึงหัวจิตหัวใจของคนอยู่และคนที่เสียชีวิตไป ขอฝากคุณงามความดีไว้เพียงเท่านี้ขอความดีจงมีอยู่คู่โลกด้วยเทอญสาธุ